ครับอันนี้คือระบบ2ท่อ คราวนี้เนี่ยระบบ2ท่อเนี่ยข้อดีคือ ลูกค้าไม่ใช้ลูกค้าใช้เครื่องตัวทาสกิไม่ใช่เป็นระบบ2ท่อปุ๊บมันผลิตลมเย็นออกมาเข้ามาในห้องเท่าไหร่ มันก็ดูดความเย็นในห้องออกทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีระบบชุดกล่องลมเพื่อบล็อกอากาศมันเอาไว้ คราวนี้เนี่ยอันนี้ก็เท่ากับว่า แอร์บ้าเลยแหละครับ
อ๋อมันก็คือต้องมีตัวนี้
ใช่ใช่ ต้องมีชุดกล่องลมตัวนี้
ชุดของตัวนี้ถอดมาได้ไงอ่ะเอ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นแบบสลักครับมันเป็นแบบสลักแค่ถอดลมแค่ถอดอย่างเดียว
เอ๊ะอันนี้มันร้อนนี่ครับ
ใช่ครับอันนี้ท่อร้อน
ก็ร้อนทางเข้า
ใช่ครับอันนี้คือท่อดูดอากาศเข้ามา ของคุณลูกค้าไม่มี
ท่อดูดอากาศเข้ามา
ใช่ครับ
และนี่อันนี้เป็นท่อลมมา
ใช่ครับ
ไหลออกนี้
ใช่ครับอันนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยก็เป็นแอร์บ้านแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย
อ่า
ต้องมีแผ่นสไลด์แบบนี้ในการติดตั้งหน้าต่าง
ก็ของผมก็มี
ใช่มีใช่ไหมครับมีใช่ไหมครับ
มันให้มาจากเครื่อง มันให้มาจากเครื่อง
ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยลองดูถ้าเกิดว่าเราปิดอันนี้นะเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วเห็นไหมฮะ
อืม
เดี๋ยวมันจะตัด อันนี้คุยถึงเรื่องโหมดไล่ความชื้นนะ
อืมครับ
ในห้องเรามีความชื้นสูงใช่ไหม
ครับ
ในกระบวนการของการเป็นโหมดนี้เนี่ย คือเดี๋ยวคอมเดินคอมหยุดเดี๋ยวคอมเดินคอมหยุด มันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้คอเย็นเป็นน้ำแข็ง เพื่อที่จะดูดความชื้นในห้องเรา มันเป็นกระบวนการทางเทคนิคของเครื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวจะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตั้งเป็นโหมดนี้ มันหน้าที่ของมันคือดูดความชื้น หน้าที่ของมันไม่ใช่เป็นโหมดสำหรับการทำความเย็น
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นคอมมันจะตัดบ่อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในเรื่องของโหมดการทำความเย็นเราต้องเป็นโหมด คูณเท่านั้นครับ ต้องเป็นโหมดคูณเท่านั้น คราวนี้ลูกค้าลองมาดูแรงลม อ่ะถ้าเกิดว่าอันนี้เราตั้งในห้องนะ ลูกค้าลองมายืนเทียบแรงลมดูครับ เป็นไงบ้างครับแรงลม ไฮนะเดี๋ยวล็อกสวิงไว้ เห็นไหมครับ เป็นไงครับลมแรงไหมครับ
ไม่ถึง
นะครับ พอดีลูกค้าท่านเอาทาซากิมาซ่อม ก็เลยชวนให้ขึ้นมาดูข้างบน นะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นระบบแอร์เต็นท์เห็นไหมครับนี่เห็นเป็นแอร์เต็นท์
อืมอืมอืม
สำหรับลูกค้าท่านที่เขาห้องกว้างๆอ่ะ ติดแอร์ ทางหอพักเขาไม่ให้ติดแอร์ แล้วห้องมันกว้างมากๆปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ เอาเต็นท์กาง ในเฉพาะบริเวณที่เรานอน
อ๋อ จำกัดพื้นที่ให้เนื้อที่มัน
เท่านั้น ใช่
พื้นที่ทำความเย็นมันน้อยลงไป
ใช่ถ้าเพราะงั้นบางทีอ่ะเราต้องการคือเราเน้นในเรื่องของการประหยัดไฟ เป็นหลักเป็นสำคัญ
เออเออ
นะ ก็ลูกค้าก็เอาเลือกเอาตัวเล็กๆไป
เออ
แล้วก็ห้องกว้างเราไม่จำเป็นต้องให้ทั้งห้องเราเย็นอ่ะ
อ่าอ่าอ๋อนี่เฉพาะที่เราอยู่อะ
เราก็ ใช้แค่นอนเนี่ยในเต็นท์เนี่ยในเต็นท์นี่ก็นอนกันได้3คน
อืมอืม
พ่อแม่ลูก นะครับแล้วตัวนี้กินไฟแค่อยู่แค่เดือนหนึ่งอ่ะไม่อยู่ที่ประมาณ650ถึง700
อืม
บาท ไม่เกิน650 บาท เดือนละ650 บาทเอง
อืม
นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ต
มันกี่แอมป์อ่ะ
ัวนี้กินอยู่ที่ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่960 วัตต์ กินกระแสอยู่ที่3 แอมป์
อืม น้อยกว่า
ใช่ใช่ใช่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ